เฮ้ย ของดี ไอ้เพื่อนเดี๋ยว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  แป๊บนึงอย่าพึ่ง ชิบหายแล้วล็อกตู้ก่อน ไปเล่นกับเพื่อนก่อนไปเล่นกับเพื่อนก่อนเล่นกับเพื่อนก่อนเจสันอย่าพึ่งมา ไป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  เรียก เรียกเลยฮะโทรศัพท์ซ่อมแล้ว โทรศัพท์อยู่ไหนวะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ ไหนวะโทรศัพท์ นี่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 
Jason's killing my friends. Please get out here.
เรียบร้อยฮะแจ้งความเรียบร้อย เราควรหาที่แอบเงียบๆนะครับรอสี่นาทีเพื่อความ เตรียมบ้านเตรียมอะไรพร้อมก่อน ไอ้ไม่ต้องเตรียมแล้วแม่งมาแล้ว <laughs> ไหนวะกูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตำรวจน่าจะมาข้างบนตำรวจน่ามาข้างบน เชี่ยหายแล้ว แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยอยู่ไหนวะ ไปเปลี่ยนบ้านดีกว่าไปบ้านนู้นดีกว่า สวัสดีน้องเซตี้ฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะฮะโอ้ย <laughs> ให้กูรอดเถอะ แม่งเอ้ยกูฟาร์มมาเยอะกูแจ้งความแล้วด้วยขอแต้มกูหน่อย ใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยเอะอะก็จะฆ่าจะฆ่า หัดมีน้ำใจกันบ้างดิ โถ่ น้ำใจอะมีไหมน้ำใจอะ อ๋อยาอมเสียงเสียงเริ่มไปแล้วเหรอ <laughs> โทษทีนะฮะใครที่ได้รับ เต็มเต็มหน้าไปเมื่อกี้ <laughs> แม่งมาอีกแล้วว่ะ มึงเอ้ยมึงเครียดแค่อะไรกูนักหนา นะฮะเดี๋ยวนะฮะไม่อยู่ฮะไม่อยู่ฮะบ้านนี้ผมไม่อยู่นะครับแม่งพังอะไรวะ พังประตูเหรอ พังประตูฮะพังประตูฮะ พังประตูพังประตูก็ วิ่งกลับบ้านเดิมฮะวิ่งกลับบ้านเดิมฮะ วิ่งฮะวิ่งยาวๆฮะ วิ่งยาวๆฮะวิ่งยาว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 ฮะ วิ่งยาวฮะ อย่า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  เย้สองนาที จะอะไรกูนักหนา อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยพังประตู มันกำลังวิ่งมาด้านนี้ผมก็ต้องวิ่งไปด้านนู้นเพื่อจะ จุกจุกจุกไปนู่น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 ไปนู่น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 ไปเลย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 ฮะไปเลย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 ฮะมีหน้าต่างไหมฮะมีหน้าต่างไหมฮะเข้าฮะห้าประตูพังฮะโอ้โหสวยชิบหายแล้วฮะ ประตูพังเดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดด เย้ย วิ่งกลับบ้านเดิมฮะกลับบ้านเดิมฮะ กลับบ้านเดิมฮะ อะไรกันนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยแม่งยอมว่ะ แม่งยอมว่ะ ยอมมะวะ เหนื่อยปะดิเหนื่อยปะดิ หรือว่ามันให้เราแบบตายใจฮะ ตำรวจน่าจะมาข้างบนนะครับน่าจะเป็นทรงนู้นนะฮะ ผมว่าทางที่ดีควรไปวิ่งรอบป่าก่อนนะครับ เราตรงใช่ไหม ตรง มุมไหนวะแป๊บนึง มุมนี้แหละตรงไปยาวๆ ตรงไปนู่นเลยตรงไปนู่นเลย ไปรอไปรอ รอฮะไปรอฮะ ไปรอครับไปรอครับ ยาวๆครับยาวๆโถ่ โดนไปแล้วครับคนหนึ่งอกอาร์คอยู่ตรงนู้นฮะ เฮ้ยเย้ยอยู่แถวนี้ เดี๋ยวนะ ขอให้เป็นข้างบนเถอะนะตำรวจ ถ้าเป็นขวามือนี้ไม่รอดแน่นอน โอ้ย What the fuck this game อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ I'm not here I'm not here เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยโคตรไกล กูเป็นคนเรียกนะเว้ย ตายกูตาย แม่ง สาเรียกแม่งให้ดีๆหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยแม่ง ลิฟ ลิฟฮะลิฟลิฟทันที
On. Shoot him.
ขโมงขโมยอะไรเล่า ไม่รอดนะดูทรงแล้ว รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรี stamina ก่อน โอ้ย โอ้ยครึ่งทางเพิ่งจะครึ่งทาง เพิ่งจะครึ่งทางฮะเพิ่งจะครึ่งทางฮะ ไกลฮะไกลมากฮะ ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะ มึงก็หยุดพูดสักที กดดันจัง โอ้ยโคตรไกลแม่งเอ้ย วิ่งทะลุก็ไม่ได้ ก้อนหินเยอะ โอ้ย is that a dead body มึงจะตกใจเหี้ยนักหนาเนี่ย
Who is that? Oh my god, I, I can't look.
โอ้ยแม่งตกใจอีก stamina จะหมดนะฮะแป๊บนึงฮะ ขอรีก่อนครับอีกนิดเดียวครับอิดอึดใจเดียวครับ มาลุ้นกันนะครับว่า อีเจจะรอดไหมครับ อ่าฮะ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  อ่าฮะ เฮ้ย เอออย่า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 ตีค่อยอย่าอย่า เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวตำรวจช่วยด้วยตำรวจวิ่งมาตำรวจโอ้ยเฮ้ย วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย โคตรเหนื่อย
That's my good boy.
โอ้ ย
Mommy has a reward for you. Come home, sweetie. <laughs>